สวัสดีครับพี่
พี่ชื่ออาคินะเรื่องพี่คิงก็ได้
ครับพี่คิน ผมชื่ออบอุ่นนะครับ
อ๋อคุณชาวล้อคุบออุ่นนี่เอง ถ้าอยู่ที่นี่สบายใจได้เลยคาราไลปกกันนะพี่จะเอามาส่งให้ทันทีเองอ๋อ หลังอื่นเดี๋ยวพี่หิบราคาขึ้นหนึ่งคงไอ้ชนะกันนั้น
ครึ่งหนึ่งเท่าไหร่ล่ะครับ
ลองมุนปะ
หนึ่งหมื่นอืม ผมเข้าใจครับ ห้องหรูหราขนาดนี้หนึ่งหมื่นถือว่าถูกมากแล้วอะแต่ผมต้องขอผ่านนะครับ ผมมีงบแค่แปดพันเอง
ได้ครับ ผมแค่อยากหาคนช่วยหารค่าเช่านะครับ แค่แปดพันก็โอเคแล้วครับ
เช่าที่แพงขนาดนี้อยู่ได้ ยังต้องมีคนมาหารค่าเช่าบ้านอีกเหรอ
ลองเดินดูรอบๆกันไหม ถ้าย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ต้องกลัวจะอึดอัดนะ บางทีผมก็ต้องไปต่างจังหวัดหลายๆวันนะ
ผมขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับ
มึงท่อน้ำแตกว่ะน้ำท่วมห้องหมดเลย
ฮะ
แต่กูเก็บของของมึงมาหมดแล้วนะเว้ย
แล้วทำไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่มึงเข้ามาเอาของของมึงแล้วไปนอนที่อื่นก่อนได้นะ
อืมงั้นแค่นี้นะ เดี๋ยวกูรีบกลับไป
เออเออ
มีปัญหาเหรออบอุ่น
อืม อืม คือเพื่อนโทรบอกว่าท่อน้ำแตกอะ น้ำท่วมห้องหมดเลยอะ
งั้นย้ายมาอยู่ที่นี่วันนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมกับอาคินไปช่วยขนของ
ขอบคุณคุณชาญมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่อาคินมากเหมือนกันนะครับ
เรื่องเล็กน้อย หิวข้าวแล้วใช่ไหม
เอ่อ
พวกเราไปกินข้าวกัน เร็วๆ
เอ่อ
ท้องร้องบอกว่าหิวข้าวสัสๆแล้วเนี่ย
เร็วๆเอ้ย เร็วๆ เร็วๆ เอ้ย
人是铁，饭是钢，一顿不吃饿得慌。
哦，哪里土在黑啊？阿汉他那听你，the best place 在哪？
อ๋อ กูเพิ่งนึกขึ้นได้ มึงมีธุระต่อไม่ใช่หรอ มึงไปก่อนได้เลยนะ ทิ้งรถไว้ เราไปแท็กซี่เลย
แท็กแท็กซี่
อืม
ฮะ
เออมึงรีบไปเถอะไม่ต้องห่วงพวกเราอ๋อมึงอย่าลืมจัดการห้องด้วยนะกูหมายถึงจ่ายค่าไฟให้เรียบร้อยด้วยอ่ะ
<laughs> อ๋อรู้แล้วที่ไปทำธุระกับเราอุ่น
เอ้าไม่ได้กินข้าวพี่ก็กินเลย
จริงๆเขาแพ้อาหารทะเลนะกินไม่ได้หรอก
อ๋อ
อ่ะเข้าร้านกัน
คุณก็ชอบกินปลาเหมือนกันเหรอเอ้ยขอบคุณนะแต่คุณไม่ต้องจ่ายให้ผมก็ได้นะ
ถ้าไม่ต้องแกะก้างเองปลาจะอร่อยขึ้น
อ๋อใจดีจังคุณดูชอบแกะก้างปลาให้คนอื่นนะ
ไม่ใช่คนอื่นเพื่อนผมคนหนึ่งเคยบอกไว้นะผมคิดอยู่นานกว่าจะเข้าใจความรู้สึกนี้
อ๋องั้นผมขอแกะของชอบผมให้คุณบ้างดีกว่า
คุณชอบกินกุ้งเหรอของชอบของคุณคุณกินเถอะ
ผมชอบกุ้งมากแต่ปลาผมก็ชอบนะชอบเท่ากุ้งเลย
ไปเข้าข้างในกันผมจะพาคุณไปดูห้องด้วย
ครับ
ตามสบายเลยนะคุณคุณใช้ห้องได้เต็มที่เลยไม่ต้องเกรงใจ
ครับคุณคุณคุณเป็นอะไรหรือเปล่า งั้นคุณรอผมแป๊บนึงนะ ผมมีเทียน
คุณ คุณ
คุณ
ขอโทษ คือผม
คุณกลัวความมืดใช่ไหม
ขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ คุณอย่าเพิ่งไปไหนได้ไหม
งั้นผมถามได้ไหม ว่าทำไมคุณถึงกลัวความมืด
ผมเคยเกิดเรื่องไม่ดีนะ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแหละ ก็เหลือแค่อาการหยุ่มหยิมพวกนี้แหละ
อ้าวเขียนไม่ออกสมองจะระเบิดแล้ว
เอ้ยไหนใครเขียนออกบ้างอะ
ไหนใครเขียนออกบ้าง
ไหนใครเขียนออกบ้าง
ผมเขียนได้นะ
ฮะ เรียนเชิญท่านสื่อเอเย่ออกจากกลุ่ม ไปเชิญ
ทุกคนช่วยด้วยตอนนี้ไม่มีแรงบันดาลใจเลยทำยังไงดีเมื่อวานเพิ่งไปโม้กับแฟนคลับมาว่าจะอัพทุกวันเป็นเวลาสามเดือน แต่เนี่ยเพิ่งผ่านมาแค่หนึ่งวันเอง
โอ้ยตอนกูคิดไม่ออกอ่ะ กูออกไปเดินเล่นเดินไปด้วยคิดพล็อตเรื่องไปด้วย
เออ ขอถ่าย ไอ จี หา inspire หาแนวความคิดใหม่หน่อยก่อน
วิธีพักสมอง คือไปทำอะไร ที่เบี่ยงเบนความสนใจ อย่างเช่นออกกำลังกายดีไหม
ไม่เคยเขียนไม่ออกนะ ลองอ่านหนังสือเล่มอื่นหาแรงบันดาลใจไหม
หนังสือ ตอนนี้ก็มีแค่หนังสือไซไฟ ส่วนหาแรงบันดาลใจ เดี๋ยวนะ กูนึกออกแล้ว
คิดอะไรออกอ่ะ
ลูกพี่ครับ เรามาเขียนนิยายวายด้วยกันไหมครับ ถ้าพวกเราทั้งห้าคนมาเขียนด้วยกัน ทั้งไม่ต้องกดดันเรื่องที่จะต้องอัปเดตทุกวัน ทั้งยังปรับสภาพอารมณ์ ทั้งยังสร้างแรงบันดาลใจ
แหมมึงสนองความต้องการตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
และตอนนี้นิยายวายที่ดังคืออะไรครับ
เดี๋ยวพี่พี่ซื้อความคิดของมันด้วยเหรอ
ถือว่าลองปากกา สะสม ผลงานแล้วกัน
จะให้เขียนอ่ะ มันก็เขียนได้อยู่นะ
เฮ้ยพี่สื่อเย่เขาไม่มีทางเห็นด้วยหรอก
ก็เขียนได้นะ
มึงต้องตอบตกลงแล้ว
ไม่สะดวกอะ
ที่มึงไม่สะดวก เพราะว่ามึงไปเดทกับไอ้หนุ่มแบดบอยคนนั้นอยู่ใช่ไหมล่ะ
แล้วมึงอะ ทำไมที่โรงแรมมึงไม่เปิดประตู เล่ามาตามตรง ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
บิลมันหนักใช้ได้เลยนะ คีย์การ์ดอยู่ไหน